Foundation เป็นเกมสร้างเมืองยุคกลางที่พัฒนาโดย Polymorph Game เกมนี้เน้นการวางแผนเมืองแบบออร์แกนิกและอิสระ ผู้เล่นต้องบริหารจัดการทรัพยากรและตอบสนองความต้องการของประชากร Foundation วางจำหน่ายครั้งแรกในรูปแบบ Early Access บน Steam ในปี สองพันสิบเก้า เกมเต็มรูปแบบเปิดตัวในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ผู้เล่นสร้างเมืองโดยใช้ระบบการวางแผนแบบ gridless การออกแบบอาคารและเส้นทางเป็นไปอย่างอิสระและยืดหยุ่น เกมมีระบบการบริหารจัดการประชากรที่ซับซ้อน ประชากรแบ่งออกเป็นชนชั้นต่างๆที่มีความต้องการแตกต่างกัน ผู้เล่นต้องสร้างความสมดุลระหว่างความต้องการของชนชั้นต่างๆ Foundation มีระบบเศรษฐกิจที่เน้นการผลิตและการค้า ผู้เล่นต้องสร้างห่วงโซ่อุปทานที่มีประสิทธิภาพ ทรัพยากรต่างๆ เช่น ไม้หินและอาหารมีความสำคัญต่อการพัฒนาเมือง การค้ากับเมืองอื่นๆ เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างรายได้ Foundation มีระบบความสัมพันธ์ทางการทูตกับกลุ่มต่างๆ ผู้เล่นต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับกษัตริย์และศาสนจักร การเลือกข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจส่งผลต่อความมั่นคงของเมือง เกมมีระบบเหตุการณ์สุ่มที่ท้าทายการบริหารจัดการ ภัยพิบัติทางธรรมชาติและความขัดแย้งทางสังคมอาจเกิดขึ้นได้ ผู้เล่นต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน Foundation ได้รับแรงบันดาลใจจากเกมสร้างเมืองคลาสสิก เกมอย่าง Anno และ Settler มีอิทธิพลต่อการออกแบบ Foundation พัฒนาโดยใช้ Unity Engine เกมมีกราฟิกที่สวยงามและรายละเอียด Foundation มี Modding Community ที่แข็งแกร่ง ผู้เล่นสามารถสร้างและแบ่งปัน mod เพื่อปรับปรุงเกม เกมนี้มี ดี แอล ซี ที่เพิ่มเนื้อหาใหม่เช่น อาคารและทรัพยากร แต่ละ ดี แอล ซี จะเพิ่มความท้าทายและตัวเลือกใหม่ๆให้กับผู้เล่น Foundation เป็นเกมที่เน้นการวางแผนระยะยาว ผู้เล่นต้องคิดอย่างรอบคอบเกี่ยวกับการพัฒนาเมือง การตัดสินใจของผู้เล่นส่งผลต่ออนาคตของเมือง เกมนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกมสร้างเมืองที่ซับซ้อน Foundation มอบประสบการณ์การสร้างเมืองที่ไม่เหมือนใคร เกมนี้ยังคงได้รับการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทีมพัฒนาให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของผู้เล่น Foundation มีเป้าหมายที่จะเป็นเกมสร้างเมืองที่ดีที่สุด เกมนี้เป็นที่ชื่นชอบของผู้เล่นทั่วโลก Foundation ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลต่างๆ เกมนี้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับแฟนเกมสร้างเมือง